เอ้ย เอ้ย โอ้โห โอ้โห เออ เฮ้ย น้ำเข้ากล้อง เออ โหคูฟีเวอร์แห้ง แห้งอย่างไวอะ เอาละครับผมจะใช้วิชาปีนป่าย มับ ขาหลังเหยียบกัน โชว์กายกรรมให้แม่ๆดู รับหน้าที่เป็นนักแสดงนำอีกแล้ว ซึบ ขัดไข่ก่อน มาขัดท้องกันนี่ บ้านนี้มีที่ขัดเยอะ ขัดไปเลย เบิ่ง เบิ่ง นี่แหละ ตอนจับนี่แหละสิครับมันยาก มา เฮ้ย ไปหาแม่อะ กล้าไปอ่ะดูดิสิไปไหม จะไปถึงเขาไหมอ่ะ จะกล้าไปหาเขาไหมอ่ะ ไปหาแม่เอาไป เอาไปดิไปหาแม่ดิอ่ะ เออแม่เออ แม่ตีหางรอเลยว่ะแม่นี่ เฮ้ยแม่หันมาแล้ว ไอ้เหี้ย ตีหางก็ตับ สุดยอด สุดยอด มาหยังมาหยัง อยากถือค้อนบ่ โอ เค ส่งสัญญาไปหนึ่งทีครับ บัวได้ถึงกับหันหน้าหนีเลย บัว แม่นี่ก็โหดเกิน ถ้าผูกตรงนี้นี่กวนกันทั้งคืนนะบอกเลย ปั๊บผมไม่ขึ้นทางนั้นพ่อมันขึ้นง่าย ผมจะขึ้นอีกทางหนึ่ง เฮ้ยชึบปึ๊บนี่เอาขาขึ้นก่อนนี่ไง มาปึ๊บเอ้ยขัดไข่อีก ขัดไข่อีกแล้ว ไอ้อ้วนเองจะขัดไข่ทั้งวันแท้ ฮะ ก็ผมชอบนี่ครับ ผมจะขัดอะไรเรื่องผมตัวอย่างอย่างนั้นล่ะ อ้วนบอก ทำไมพ่อชอบยากกับผมจังเลย ฮะ หรือภาษาไทยก็คือยุ่งนะ ยุ่งจังเลย เล่นอะไรก็ได้ตัว ปล่อยให้เล่นแล้วจะเล่นอะไรก็ได้ตัว ตอนนี้ผมเข้ามาในร่มนะ ร้อนจัด ไม่มีใครสู้แดดแล้ว เฮ้ยไอโนเล่นเก้าอี้แล้วพี่น้อง โนเล่นเก้าอี้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย โนเล่นเก้าอี้แล้ว โนนี่ไม่ทิ้งบัวเลย ช้างพวกนี้นี่ ช้างพังโน บัวช้างพาย มับ ถูกันขัดกัน อาจีบ ขัดกัน ขัดกันอาจีบ ขัดอีกกัน ให้ขัดไปขัดมาถลอก งงเลย ชิบ ชิบ เล่นอะไรของเขาอะ เฮ้ย เล่นอะไรอ่ะ โอ้ไม่ใช่เล่นน้ำนะนี่ บัวเล่นทุกส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็น ขอบสระขอบอ่าง ริมอ่างริมสระโอ้ ขึ้นเล่นได้หมดครับ แต่เจ๊บอกอย่ามาใกล้ฉันก็แล้วกัน หรือว่าอย่ากระเด็น ดูสายตาดิ มองหลังตลอดเลย เห็นเจ๊ผูแล้วคิดถึง คลิปที่เฉิมก็ถ่ายนะ ที่แบบ บัวหลุดไปหาแม่แล้วก็โดน แม่สะกิดเบาๆ โดนแม่สะกิดเบาๆ ดู มันนี้จะขึ้นใช่ไหม อย่าไปเล่นมุมนู้นอีก ไปเล่นมุมนู้นอีกนะครับ ฮะ เล่นมุมนี้อีกนะ ไปได้ทุกมุมโนร้องหาลำพูนแล้วโอ้แม่ไปหน่อย แม่ไปหน่อยโอ้แม่มาแล้วลำพูนมาแล้ว ลำพูนมาแล้ว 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 ติด บัวเอ้ยเล่น เขาให้เล่นในสระ ไม่เล่นเลยนะไปเล่นขอบสระ ไปขยกขยกขยกแถวนู้นนะ เดี๋ยว ดูทำ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เรามาดูครับว่า ในคลิปต่อไป บัวจะให้จับไหมครับแม่ สวัสดีครับ